สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นจีนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะอยู่ในธีมของ Trump Tariff Change the Investment Landscape นะครับ ซึ่งสำหรับภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดจีนเองหรือตลาดอื่นๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจลดลงนะครับสำหรับตัวการลงทุนบนตัวหุ้นนะครับขณะที่นักลงทุนเนี่ยเริ่มมีการสนใจนะครับในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้โดยทั้งนี้นะครับเรายังคงมุมมองแบบ neutral สำหรับการลงทุนของตัวตลาดหุ้นจีนนะครับแล้วก็คำแนะนำกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็จะเป็นแบบให้ wait and see ไปก่อนนะครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับตัววิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาคุยถึงภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นจีนในระยะถัดไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามา recap ตัวภาพรวมผลตอบแทนของกองทุนรวมของ BBLAM นะครับนั่นก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็น เอฟ ไอ เอฟ นะครับก็สำหรับตัวด้านบนนะครับจะเป็นการลงทุนจะเป็นกองทุนนะครับที่ให้ผลตอบแทนในเดือนมีนาคมนะครับซึ่งกล่องแดงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวกองทุน บี จี Equity นะครับก็จะให้ผลตอบแทนไปอยู่ที่บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ภาพ year to date นะครับกองทุน บี จี Equity นะครับก็ติดลบไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้นะครับสำหรับตัวมุมมองของตัวตลาดหุ้นจีนนะครับก็เราจะคงมุมมองแบบ neutral นะครับแล้วก็แนะนำว่านักลงทุนนะครับที่ทั้งมี position อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มี position นะครับในช่วงนี้นะครับก็จะแนะนำให้เป็นการ wait and see นะครับเนื่องจากว่าปัจจัยบวกในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะถูกกลืนนะครับจากปัจจัยลบของปัจจัยนอกประเทศจีนนะครับอย่างเช่นมาตรการภาษีที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์มีการตั้งกับจีนนะครับทั้งนี้เนี่ยเราก็คาดว่าความผันผวนในตลาดจีนนะครับน่าจะยังคงมีอยู่ในระยะสั้นนะครับซึ่งก็คาดว่าอาจจะไม่ได้ปรับลดลงอย่างง่ายนะครับเนื่องจากว่าเราจะเห็นท่าทางนะครับทิศทางการใช้มาตรการในการตอบโต้ของทางจีนต่อสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นพอประธานาธิบดีทรัมป์มีการขึ้นกำแพงภาษีมานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งในช่วงต้นนะครับแล้วก็บวกมาอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ effective tariff rate ที่สหรัฐมีการตั้งต่อสินค้าจีนเนี่ยทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับขณะเดียวกันถ้าเรา shift focus มาสู่ทางฝั่งจีนเนี่ยก็มีการขึ้นกำแพงภาษีเช่นเดียวกันในอัตราที่ต้องบอกว่าเท่าๆกันเลยกับทางที่อเมริกามีการตั้งกำแพงภาษีกับจีนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเห็นทิศทางนะครับของการใช้มาตรการในการตอบโต้นะครับอาจจะต้องบอกว่าเป็นการตอบโต้นะครับเนื่องจากว่าทางสหรัฐตั้งมาและจีนตั้งโต้ตอบนะครับก็เลยทำให้เราคาดว่าทิศทางการลงทุนของตัวตลาดจีนเนี่ยอาจจะยังคงไม่ได้สดใสนะครับดังเช่นในช่วงก่อนหน้านะครับขณะที่ในตัวตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะชอบตัวตลาดที่เป็น A share นะครับมากกว่าตัวที่เป็น H share นะครับด้วยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือ หนึ่งคือมาตรการกระตุ้นทางด้านการคลังนะครับน่าจะมีแพ็กเกจที่ออกมาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะมาหักล้างผลกระทบเชิงลบจากมาตรการภาษีที่ทางสหรัฐอเมริกามีการตั้งกับสินค้าจีนนะครับซึ่งตัวที่จะได้รับประโยชน์นะครับก็จะเป็นพวกตัวกลุ่มที่เป็นตัวสินค้าคอน sumer นะครับที่อาจจะได้รับประโยชน์ที่ค่อนข้างโดยตรงจากมาตรการภาครัฐที่มีการออกมานะครับอย่างที่สองนะครับสิ่งที่อาจจะมีการกระตุ้นผ่านมาตรการภาครัฐก็อาจจะเป็นเรื่องของการเพิ่มวงเงินของมาตรการเก่าแลกใหม่นะครับในการอัปเกรดในส่วนของตัว equipment นะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการทางด้านภาคอสังหานะครับซึ่งทางนี้เนี่ยถ้าเรามา recap ภาคอสังหาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ใน short term เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณนะครับทิศทางของการมีเสถียรภาพในตลาดบ้านที่เป็น tier หนึ่งนะครับแล้วก็ tier สองนะครับในกลุ่มเมืองใหญ่ๆกับเมืองที่รองลงมานะครับขณะที่ tier สามเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีทิศทางที่อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้มีความชัดเจนมากนักในส่วนของการมีเสถียรภาพนะครับแต่โดยโมเมนตัมแล้วเนี่ยทั้ง tier หนึ่ง tier สอง tier สามนะครับก็มีทิศทางที่เริ่มดูดีขึ้นนะครับ tier หนึ่งอาจจะเริ่ม อยู่ใน phase ที่มีเสถียรภาพนะครับ tier สองก็เริ่มเริ่มมีเสถียรภาพแล้วก็ tier สามเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นทรายในการที่จะเริ่มมีเสถียรภาพนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยกดดันจากทางฝั่งภาคอสังหาเนี่ยตลาดก็เลยเริ่มมีการที่จะมองข้ามมองข้ามช็อตไปสู่ว่าอย่างนั้นช่วงครึ่งปีหลังนะครับเราน่าจะเห็นทรายที่ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวตลาดอสังหาเนี่ยเริ่มมีเสถียรภาพแบบชัดเจนนะครับ ขณะที่ ตัว earning นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ใน A share นะครับอาจจะยังไม่ได้ดูโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับตัว H share นะครับแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะเผชิญนะครับในช่วงหลังจากนี้ก็คือเรื่องของการ downgrade นะครับส่วนของตัว earning นะครับให้มีการเติบโตในอัตราที่ชะลอลงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น noise ที่เข้ามาสำหรับตัวตลาดจีนนะครับซึ่งสิ่งที่จะเป็นปัจจัยที่มากระทบกับเรื่องของตัว earning downgrade เนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของตัว tariff ที่ทางสหรัฐมีการตั้งกับจีนนะครับ สำหรับผลตอบแทนของ Index นะครับ year to date เนี่ยตัว ซี เอส ไอ สามร้อย หรือตัวตลาด A share เนี่ยให้ผลตอบแทนติดลบ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ mark to market ให้ถึงช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ขณะที่ H share นะครับตัว Hang Seng China Enterprise นะครับอันนี้ให้ผลตอบแทนอยู่ที่บวก ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราดูจากทางรูปนะครับที่พลอตมาให้ดูด้วยทางด้านขวานะครับก็คือตัวตลาดเนี่ย มีผลตอบแทนติดลบเนี่ยหรือว่าถูกหักล้างไปค่อนข้างเยอะนะครับแทบจะทั้งหมดเนี่ยมาจากช่วงต้นเดือนเมษาแทบจะเป็นหลักเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราได้เรียงกันตั้งแต่ ตัวตลาดจีนมีการเปิดตัว เอ ไอ อย่างตัว DeepSeek ช่วงปลายปลายเดือนมกรานะครับตลาดจีนเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัว peers อื่นๆนะครับทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่มาแผ่วนะครับก็คือเรื่องของเดือนเมษายนนะครับที่ทรัมป์มีการขึ้นกำแพงภาษีระลอกใหญ่ในกลุ่มประเทศอื่นๆไม่ใช่แค่จีนนะครับก็เลยทำให้ตัว noise ในรวมๆเนี่ยตลาดหุ้นมีการ sell off นะครับทั้งโลกนะครับแล้วก็จีนก็เป็นหนึ่งในตลาดนะครับที่ถูก sell off นะครับในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าเรามา พูดถึงว่าทิศทางการลงทุนหลังจากนี้นะตลาดจะให้น้ำหนักไปที่อะไรนะครับอย่างแรกก็คือธีมของตัว เอ ไอ ของจีนนะครับอันนี้ยังคงมีอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับ outlook ที่เริ่มดูที่จะ negative มากยิ่งขึ้นจากกรณีของทาง tariff นะครับและแน่นอนว่าพอเรามาดูจากรูปนะครับ ตัวที่เป็นตัวดันตลาดขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยหนีไม่พ้นตัว China Tech นะครับและ China Tech เนี่ยก็จะอยู่ในตัวที่เป็นตัวตลาดฮั่งเส็งนะครับซึ่งก็จะมีสัดส่วนนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยสูงกว่าตลาด A share นะครับที่เป็นตัว onshore market นะครับเพราะฉะนั้นคือพอเวลา flow นะครับที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆความผันผวนมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับสิ่งที่อาจจะเป็น ปัจจัยเชิงลบนะครับกับตลาดหุ้นที่เป็น H share นะครับตัวฮั่งเส็งนะครับก็จะมาจากเรื่องของ fund flow ที่อาจจะออกได้ง่ายกว่าที่เป็นตลาด A share นะครับแล้วก็จะ sensitive นะครับกับตัวเรื่องของปัจจัยด้านข่าวมากกว่านะครับขณะที่ A share นะครับรอบนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับซึ่งเราก็คาดว่าในระยะถัดไปเนี่ยหากมาตรการทางภาครัฐที่มีการออกมานะครับมีการเพิ่มขนาดวงเงินเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่ามีการปรับลดในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยซึ่งแนวโน้มในตอนนี้นะครับตลาดก็เริ่มปรับมุมมองว่า พี บี โอ ซี อาจจะเริ่มมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับหรือว่าตัว Triple R เนี่ยมีในระดับที่มีความน่าจะเป็นเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวตลาด A share เนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์นะครับในระยะถัดไปต่อทิศทางการกระตุ้นผ่านมาตรการทางภาคการคลังนะครับแล้วก็ภาคการเงินนะครับ ซึ่งถ้าเรามา recap นะครับสำหรับการประชุมสองสภานะครับที่มีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ ผลการประชุมนะครับตัวเลขของ Key Economic เนี่ยก็คือ จี ดี พี ปีนี้นะครับทางการจีนเนี่ยมีการตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเงินเฟ้อนะครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว fiscal deficit เนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่จากเดิมเนี่ยถ้าเป็นตัว official budget นะครับเดิมทีปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ขึ้นมาเป็นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้โดยทิศทางเนี่ยถ้าเราดูจากตัวเลข headline แบบนี้นะครับสิ่งที่เราอาจจะพอเห็นเนี่ยก็คือหนึ่งคือมาตรการกระตุ้นทางภาครัฐจะมีเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีความจริงจังมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ area นะครับที่เขาอาจจะโฟกัสเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับเรื่องของภาค consumption นะครับแล้วก็ความเสี่ยงทางด้านกฎระเบียบเนี่ยอาจจะมีทิศทางที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นคือโดยเน็ตกันแล้วเนี่ยโทนของการประชุมตัวสองสภานะครับก็จะส่งผลทำให้โดยทิศทางของตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ย นโยบายเนี่ยจะ shift มาสู่การเป็น pro growth policy มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทิศทางจากปัจจัยภายในประเทศเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีนะครับมาตรการเนี่ยออกมาคาดว่าน่าจะชุดใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็คือเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เราอาจจะให้น้ำหนักรอดูนะครับก็คือตัวที่เป็นไฮไลท์ของตัว government work report นะครับก็คือทิศทางของตัวที่เขาจะโฟกัสเนี่ยก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับเรื่องของการสร้างเสถียรภาพในตลาดอสังหานะครับแล้วก็เป็นการ หนุนนะครับเป็นการลงทุนใน ประชาชนนะครับลงทุนในคนนะครับก็เพราะฉะนั้นคือโดยทิศทางในระยะถัดไปเนี่ยก็จะเป็นภาค consumption นะครับที่จะถูก boost ขึ้นมาแล้วก็เป็นการใช้จ่ายจากทางภาคการคลังที่จะเริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับจากตัว report ตัวนี้ก็คือ นโยบายที่กดดันจีนนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณโควิดมาเป็นต้นมาเนี่ยอย่างเช่นตัวมาตรการของ Common Prosperity เนี่ยเริ่มที่จะดูหมดไปนะครับเขาไม่ได้มีการ mention อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เราคาดว่าแรงหนุนหลักๆของตัวตลาดจีนเนี่ยจะมาจากการออกมาตรการทางด้านการคลังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คาดว่าน่าจะยังไม่เพียงพอสำหรับการหักล้างตัวผลกระทบจากการขึ้นกำแพงภาษีของทางประธานาธิบดีทรัมป์นะครับแต่น่าจะเพียงพอสำหรับการที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยยังมีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามาไล่เรียงดูนะครับปัจจัยที่อาจจะพอช่วยที่จะลดปัจจัยเชิงลบจากตัวตลาดจีนเนี่ยก็คือเรื่องของตัวตลาดอสังหานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเจอเรื่องของตลาดอสังหาเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงประมาณโควิดนะครับการแพร่ระบาดของโควิดนะครับจนถึงตอนนี้นะครับตลาดยังเล่นประเด็นตัวนี้กันอยู่นะครับแต่ทางนี้เนี่ยเราก็ลองจำลองมาให้ดูนะครับว่าทางด้านซ้ายนะครับตัวนี้เป็นราคาของ ที่อยู่อาศัยนะครับก็จะเป็นตัว บ้านที่สร้างใหม่นะครับแล้วก็บ้านที่เป็นบ้านมือสองนะครับเราก็จะเริ่มเห็นระดับของการลดลงเนี่ยของราคาบ้านอยู่ในอัตราที่มันชะลอลงนะครับคือถ้ากราฟมีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือทิศทางโมเมนตัมเนี่ยเริ่มเป็นเชิงบวกนะครับอย่างไรก็ตามราคายังคงมีทิศทางที่ชะลอตัวลงอยู่นะครับแต่เราเริ่มเห็นการกระจายตัวของจำนวนเมืองนะครับของราคาบ้านเนี่ย ที่อยู่ในระดับที่เริ่มมีเสถียรภาพเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยมุมมองในระยะถัดไปนะครับถ้าหาก ของคนจีนนะครับมีทิศทางที่เริ่มที่จะไม่กังวลกับตัวภาคอสังหานะครับก็จะทำให้เรื่องของปัญหาด้านปัจจัยทางตัวตลาดอสังหาเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็ wealth effect ที่จะส่งผลมาสู่การใช้จ่ายของคนจีนเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีเข้ามาเป็นแรงหนุนนะครับแล้วก็ทางด้านขวานะครับก็จะเป็นการประเมินนะครับระยะเวลาในการระบายสต็อกอสังหานะครับเราจะเริ่มเห็นว่าทาง tier หนึ่ง city นะครับ tier สอง tier สาม มีทิศทางที่ปรับตัวลดลงนะครับ กล่าวคือตัวระยะเวลาในการระบายสต็อกอสังหาเนี่ยใช้เวลาในการระบายสต็อกลดลง นะครับเพราะฉะนั้นพอเราเปรียบเทียบกับช่วง cycle ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราดูไปยาวๆนะครับตั้งแต่ช่วงที่มีปัญหาก็คือช่วงประมาณปีโควิดนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในระดับราวๆประมาณ ที่โควิดเริ่มมีการแพร่ระบาดนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างหนึ่งพอเราเน็ตกันแล้วนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยทำให้โดยทิศทางของตัวตลาดอสังหานะครับ เราน่าจะเริ่มเห็นเสถียรภาพของตัวตลาดอสังหาในจีนในช่วง second half ของปีนี้นะครับ แล้วก็พอเรามาเปรียบเทียบดูนะครับก็ทั้งนี้เนี่ยเราคาดว่าเราจะชอบ A share นะครับว่าเราชอบ A share มากกว่า H share นะครับส่วนหนึ่งก็คือพอเราดู relative performance นะครับระหว่างตัว A share กับ H share เนี่ยต้องบอกว่า H share เนี่ยมีการ outperform A share ค่อนข้างมากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยโดยปกติตลาดหุ้นเนี่ยจะมีการ converge เข้าหากันระหว่าง A share H share นะครับและในรอบนี้นะครับพอเรามา บวกกับเรื่องของตัวปัจจัยด้านมหภาคอย่างกรณี tariff นะครับเราคาดว่า H share เนี่ยจะมีความผันผวนเพิ่มขึ้นมากกว่า A share นะครับและคาดว่าตัว แรงหนุนหลักๆของตัวตลาดจีนเนี่ยจะมาจากตัวตลาด onshore เป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์นะครับจากภาคการกระตุ้นของทางทางการนะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะ prefer ตัว A share มากกว่า H share นะครับ ขณะที่สิ่งที่เราจะต้องติดตามดูนะครับแม้ว่าระดับราคาปรับตัวลดลงมานะครับแต่ทิศทางของตัว earning ของตัว A share เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สดใสเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยเชิงลบที่เรายังพอเห็นอยู่นะครับขณะที่ H share เนี่ย earning เริ่มดูมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ก็สิ่งที่เราอาจจะต้อง concern ในระยะถัดมาก็คือ earning จะมีการ downgrade อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการออกมาตั้งกำแพงภาษีนะครับเราจะเริ่มเห็นสำนักหลายๆสำนักนะครับออกมา downgrade ตัว จี ดี พี ของทางจีนลงนะครับทางการเนี่ยตั้งเป้าไว้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ขณะที่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นตัวเลขสี่นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดิมทีก็อาจจะเป็นสี่ต้นๆสี่กลางๆนะครับสี่ปลายๆนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นประมาณ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตลาดเริ่มคาดกันเพราะฉะนั้นพอ จี ดี พี เริ่มถูก revise ลงนะครับสิ่งที่ตามมาก็ผลประกอบการก็อาจจะเริ่มมีทิศทางที่ถูก revise ลงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ในระยะสั้นเราจึงแนะนำให้นักลงทุนเนี่ย เป็นการลงทุนแบบ wait and see นะครับเป็นการเฝ้ารอดูตลาดนะครับว่าพอในช่วงที่ความผันผวนมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยในช่วงนี้เราอาจจะแนะนำให้ชะลอการลงทุนบนตลาดหุ้นจีนไปก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวระดับ price multiple นะครับตัว พี อี เนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเทรดลงมาในระดับที่ discount ลงมานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ long term average นะฮะอันนี้เรา mark to market ให้ถึงช่วงสิ้นเดือน March นะครับก็ถ้าเราดูในระดับปัจจุบันเนี่ยอาจจะลงมาต่ำกว่า average แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้นะครับเราคาดว่า buffer ที่ถึงแม้ว่าลงมาเทรดในระดับที่ discount เมื่อเปรียบเทียบกับ long term average นะครับแต่อาจจะ เป็นในเชิงที่ความไม่แน่นอนอยู่อยู่ในระดับสูงนะครับเพราะฉะนั้นคือ buffer ที่เราต้องการการลงทุนในตลาดจีนเนี่ยเราจะต้องการมากกว่า นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า downside ยังคงมีอยู่นะครับในตลาดหุ้นจีนนะครับ อย่างไรก็ตามนักลงทุนที่มี position อยู่นะครับอาจจะต้องบอกว่าไม่ต้องกังวล panic แล้วก็รีบลดสัดส่วนนะครับก็กลยุทธ์การลงทุนที่เราแนะนำสำหรับนักลงทุนที่มี position อยู่ก็คือจะแนะนำเป็นการทำ rebalancing นะครับหรือว่าเมื่อเวลาที่ ตัวของตลาดจีนนะครับกองทุนจีนเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเราอาจจะหาจังหวะในการที่จะ ลดสัดส่วนแล้วก็ แนะนำคุมสัดส่วนให้เหมาะสมกับภาพการลงทุนระยะยาวนะครับแล้วก็เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ เป็น benefit นะครับจากการลงทุนในตลาดจีนเนี่ยก็จะเป็นตัวสไลด์ที่โชว์อยู่นะครับก็จะเป็น ตัว correlation matrix นะครับที่เราลองทำมาเปรียบเทียบกับตัวตลาดจีนนะครับทั้งที่เป็น onshore แล้วก็ตัว offshore เปรียบเทียบกับ index อื่นๆนะครับที่เราจะคุ้นเคยกันนะครับซึ่งทั้งนี้นะครับตัวกล่องแดงๆนะครับก็จะเป็นตัวตลาดจีนนะครับ ตัว ซี เอส ไอ สามร้อย ก็จะเป็นตัวตลาด onshore นะครับเราจะเห็นได้ว่าค่า correlation นะครับอยู่ในระดับที่ประมาณ ศูนย์จุดสามสี่ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับขณะที่ตัว H share นะครับก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่แปด เมื่อเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ นักลงทุนที่มี position อยู่เนี่ยจีนก็อาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่เราจะช่วย hedge position ในกรณีที่ ตัวตลาด develop market เนี่ย มีทิศทางที่ไม่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างหนึ่งนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับว่านักลงทุนที่มี position อยู่ก็อาจจะไม่ได้ต้องรีบร้อนใจในการที่จะลดสัดส่วนตัวหุ้นจีนขนาดนั้นนะครับ ก็โดยสรุปนะครับสำหรับมุมมองการลงทุนในตลาดจีนนะครับเราคงมุมมองแบบ neutral นะครับโดยที่ว่าตัวทิศทางของตัวตลาดจีนเนี่ยอาจจะยังถูกปกคลุมจากตัวปัจจัยลบในเรื่องของมาตรการภาษีที่ทางสหรัฐอเมริกามีการตั้งกับจีนนะครับโดยที่ตลาดจีนเนี่ยเราจะชอบตัวตลาดจีนที่เป็น A share นะครับเนื่องจากว่าจะได้รับประโยชน์มากกว่าตัว H share นะครับจากมาตรการกระตุ้นทางด้านการคลังและก็ตัวนโยบายการเงินนะครับ ทั้งนี้นะครับสิ่งที่จะ เป็นปัจจัยหนุนหลักๆของตัวตลาดจีนเนี่ยหนีไม่พ้น จีนเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการ hedge ตัวพอร์ตโดยรวมๆนะครับเนื่องจากว่ามี ค่า correlation เนี่ยที่ต่ำกว่าตัวตลาดอื่นๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับ